ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสอง นะครับจากร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำมาอัปเดตรถโซนหน้าร้านนะครับไล่ไปตั้งแต่ วันนี้มีคิวจัดส่ง2คันนะครับตัวนี้จะเป็น Revo Slide On รถจัดส่งของเคสแทรกเตอร์นะครับผม วางถาดแล้วครับเตรียมขึ้นตัวนี้เป็น อิสกิ NT 540นะครับจะขึ้นคันนี้นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซนหน้าร้านของเคเ t เตอร์ซึ่งก็จะมีรถจอดเรียงอยู่ประมาณ6คันด้านหน้านะครับทั้งหมด6คัน ก็ไล่เรียงกันไปนะครับก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อ FC จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางเราได้อัปเดตลงไปซึ่งเคเ t เตอร์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์0892832911นะครับผม0892832911นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าร้านนะครับของร้านเคเทคเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ติดถนนใหญ่เส้น24ครับตรงข้ามไปรษณีย์เยื้องๆกับเทศบาลที่ว่าการอำเภอหนองกี่ ใกล้กับปั๊มน้ำมันพีที ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับเลือกรถเอาไปไว้ใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงมีทั้งมือหนึ่งและมือสอง นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนพื้นที่ก็อาจจะเฉอะแฉะนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นอิสกิ NT 540ครับ จริงๆสภาพเดิมก็สวยอยู่นะครับแต่ลูกค้าสั่งเก็บสีเก็บอะไรก็จะดูสวยขึ้น นะครับอันนี้เป็นรถเตรียมจัดส่งอุปกรณ์3ชิ้นราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะครับผมเล่มทะเบียนปี6661นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง3ชิ้น40แรง นะครับ40เทอร์โบอิสกิ NT 540นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ครับยังมีเหลืออยู่นะครับ NT 540นะครับปี61สวยๆเลยนะครับเก็บงานให้แต่จริงๆเดิมๆก็ได้นะครับเดิมก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอก ลูกค้าหรือว่า FC ชอบสีสันเราก็สั่งเก็บให้ได้นะครับสั่งมาเราจัดให้ตามคำขอ นะครับตาม ความต้องการอันนี้จะเป็นผานนะครับส่วน6ล้อสไลด์ จะส่งอิสกิเช่นกันวันนี้อิสกิออกแพ็คคู่ครับแต่จะเป็นตัว54แรง NT 554นะครับจังหวัดมุกดาหารส่วน40นี่ไปขอนแก่นนะครับขอบพระคุณลูกค้า FC ทั้งสองท่านเดี๋ยวมาไล่เรียงรถ ที่อยู่โซนหน้าร้านของ เคเ t เตอร์นะครับเริ่มต้นที่ L4018 คันนี้ครับผม4018 สภาพสวยเดิมนะครับตัวนี้ เล่มน่าจะปี 61 นะครับคันนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 330,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 339,000 บาท 339,000 บาทใบดันผานหลัง รถเดิมๆเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมสีเดิมไม่เคยแกะเล่มปี 61 เปิดประเดิมด้วย 339,000 คันนี้ครับโอ้โหเดินยากนิดนึงถัดมาเป็นยันมา39ตัวนี้ EF 393T ปี 55 เก็บงานสวยยางหลังสภาพใหม่ยางหน้าสภาพดอกเต็ม เช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่สวยๆเลยนะครับนี่ แต่ว่าจะมอมนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราวิ่งเข้าวิ่งออกทุกวันแล้วก็ฝนตกทุกวัน รถอาจจะเปื้อนๆหน่อย นะครับเดี๋ยวล้างก็แจ่มครับสวยเลยคันนี้นะครับ 269,000 บาทครับคันนี้เอาไป 269,000 เล่มปี 55 ครับ ถัดมาเป็น L4018 อีกคันเช็คสภาพสวยยางใหม่4เส้นครับ399แถมพันหลังใหม่เลยไปคันนี้นะครับคลิปนี้ให้พันหลังใหม่ไป 399,000 บาทสวยๆเลยนะครับ ยางใหม่ๆ4เส้นเลยนะครับ L4018 ถัดมาเป็น L4708 4708 ตัวนี้เป็น DT ปี 56 399,000 บาทครับเช็คสภาพสวยยางหลังนี่สภาพใหม่หรือยางใหม่ยางหลังใหม่ครับยางหน้าสภาพดอกเต็มดี ปี 56 399,000 บาทหน้าหลังนะครับส่งฟรี300 โลทุกคัน 4018 อีกคันนะครับใบดันใหม่นาซ่ายางหน้าใหม่ยางหลังเดิมแถมผานหลังใหม่คันนี้399ครับ 399,000 บาทอีกคัน นะครับใบดันใหม่ผานหลังใหม่ไปเลย ตัวนี้ก็ใบดันใหม่ครับนาซ่าเหมือนกัน2คันเลยนะครับแพ็คคู่เลยใบดันใหม่นาซ่าก็คันนี้ก็แถมผานหลังใหม่เหมือนกันเอาไป 399,000 บาทเช่นกันครับเล่มปี 62 เลย นะครับได้ใบดันใหม่ได้ผานหลังใหม่ นะครับราคา ไม่เกิน 400,000 ครับ 399,000 บาท ตัวนู้นจะเป็นอิสกิ NT 554มีปุ๋ยแถมไป5กระสอบครับผม เรื่องปุ๋ยนะแล้วแต่ลูกค้านะครับมีโปรโมชั่นยังแถมมันให้อยู่เรื่อยๆแต่ถ้าลูกค้าบางท่านอยากได้ส่วนลด ถ้าเงินสดอ่ะส่วนลดเป็นเงินสดเราก็ลดให้ได้ครับแต่ว่าบางท่าน ไม่เอาส่วนลดเงินสดเอาเป็นปุ๋ยแทนก็ได้ครับผมนะครับของแถมเราก็มีให้เลือกหลายระดับ หมายถึงว่าเอาเป็นส่วนลดเงินสดก็ได้หรือจะเอาเป็นของแถมสินค้าพวกปุ๋ยพวกอะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่คุยกัน ลองแวะมาพูดคุย นะครับตัวนั้นเป็นอิสกิ54แรง NT 554นะครับจัดส่งจังหวัดมุกดาหารนะครับมุกดาหารขอบคุณ FC เป็นอย่างสูง ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ใหม่โซนหน้าร้านจะเป็นผานขุดมันผานขุดมันราคา ช่วงนี้โลสต็อกครับเอาไป 9,000 บาทแค่นั้นเอง นะครับ PSC 9,000 บาทของใหม่นะครับ 9,000 บาท โปรโมชั่นช่วงนี้ครับร้อนๆเลยครับรีบเลยครับมีจำนวนจำกัดนะครับตัวละ 9,000 บาทของใหม่เลยนะครับย้ำว่าผานขุดมันของใหม่ 9,000 บาทมีจำนวนจำกัดท่านใด สนใจก็โทรด่วนครับ 0892832911 นะครับผมปกติอยู่หมื่นกว่าบาทครับตัวนี้ นะครับ ขยับมาก็จะมีพวกผานยกล่องขุด หางตัดหญ้าของนาซานะครับยกล่องตาเพชรนาซาราคาก็อยู่10,000 กว่าบาทครับยกล่องหางตัดหญ้าก็เริ่มต้นที่ 20,000 20,000 ต้นๆครับของใหม่นะครับมีรับประกัน 6 เดือน นะครับมี 1 เมตร เมตร 20 เมตร 4 เมตร 8 เมตร 7เท่าที่ นะครับลองแวะมาเยี่ยมชม แล้วก็จะเป็นพวกผานบุกเบิกของใหม่นาซา30,000 กว่าบาทนะครับโรตารี่ใหม่ป้ายแดงนี่ก็รับประกัน 1 ปีของโชคชัยของฟาร์มเทคนาซาเริ่มต้น 40,000 กว่าบาทครับ ถัดมาก็จะเป็น รถไถคูโบต้านะครับตรงนี้จะเป็น36แรง36คันนี้มีเทอร์โบนะครับโอ้เปิดฝาพอดีเลย ดูครับ มีเทอร์โบนะครับตัวนี้เช็คสภาพสวยยางหลังสภาพใหม่ๆยางหน้าดอกสภาพใหม่ๆเช่นกันยางสภาพใหม่4เส้นครับ นะครับใช้งานนิดเดียว 289,000 บาทครับมีเทอร์โบแบตเตอรี่ใหม่หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่ง36คูโบต้า ยันมา39อีกคันครับตัวนี้เล่มปี56นะครับเช็คสภาพสวยยางหลังดอกสภาพใหม่ยางหน้าใช้ได้ ตัวนี้ 269,000 บาทครับแบตเตอรี่ใหม่ส่งฟรี300 โลหน้าหลัง นะครับผม ถัดมาเป็น M5000 ตัวนี้เช็คสภาพใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังดอกสภาพยังเต็มดี 309,000 บาทนะครับ 309,000 นะครับ ขายเงินสดเงินผ่อนทุกคันนะครับผม FC เผื่อท่านใด ถามว่าลืมโปรโมทตั้งแต่ต้น เงินสดเงินผ่อนว่ามาตีเทิร์นได้ว่ามาครับที่เคเอสแทรกเตอร์ รถทุกคันจัดไฟแนนซ์ได้ที่กรณีที่มีเล่มทะเบียนนะครับผมอย่าง36นี่จะได้ 180,000ยันมาจะได้ ยอดอัดถึง 220,000 36ก็ได้ถึง 220,000ครับยอดเขาเรียกว่ายอดดันM5000 ก็ดันได้ถึง 220,000 34เก็บงานสวยยางใหม่4เส้นคานใบมีดโค้งครับหลังคาผ้าใบตัวนี้เล่มปี เดี๋ยวนะตัวนี้น่าจะปี52ไหมครับตัวนี้เล่มน่าจะปี52นะครับไม่50ก็52ต้องขออภัยประมาณนี้หน้าหลังเล่มทะเบียนยางใหม่4เส้น199,000ครับคันนี้ 199,000จัดไฟแนนซ์ได้ 130,000 47 DT ตัวนี้ก็399ครับเก็บงานใหม่ทั้งคันจัดไฟแนนซ์ได้ 330,000ครับดาวที่ 69,000 4508 DI นะครับ289,000 บาทยางหน้าใหม่ยางหลังดอกเต็มนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 140,000นะครับ เงินสด289หน้าหลังเล่มทะเบียน MU 55นะครับ489,000 บาทนะครับเอาไป 459,000ครับ 459,000 MU 55ปี61จอห์นเดีย105แรง 6100B เดิมๆเล่มปี54หน้าหลัง เอาไป ตัวนี้ราคาเดิมอยู่ 699,000 บาท เอาไป 659,000 ครับชุดนี้ 659,000 จอนิวฮอลแลนด์ 48 199,000ยางหน้าใหม่นะครับ หน้าหลังนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับผม FC ก็ แถวหลังเดินลำบากต้องเอาแต่แถวหน้าก่อนนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวพา ไปดูด้านหลังนิดนึงรถเข้าใหม่นะครับ มีรถเข้าใหม่ อยากจะนำเสนอตัวนี้ครับ M85 นะครับ มาใหม่ นะครับ เดี๋ยว คันอื่นก็ค่อยว่าไล่เรียงกันไป ตัวนี้ลงหินใหม่ก็พอเดินสะดวกหน่อยนะครับ ส่วนด้านหลังก็มีรถอีกเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะนำเสนออีกคันหนึ่งก็คือตัวนี้ M8540 เล่มปี 58 นะครับ 8540 สวยเดิมเลยนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะสีเดิมทั้งคัน ปี 58 นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ 700,000 กว่าบาท FC ท่านใดสนใจโทรมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวรถเพิ่งเข้าเดี๋ยวให้ล้างเช็คระบบใหม่แล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวเดี่ยวนะครับ ก็เปิดราคาคร่าวๆให้ฟังก่อนสำหรับคลิปนี้เผื่อท่านใดสนใจก็โทรด่วนมาเลยแล้วกันนะครับ M85 สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอประมาณนี้ก่อนครับ จริงๆตั้งใจอัปเดตรถหน้าร้าน แต่ก็โฉบมาให้เห็น 85 แวบๆนะครับ เพราะว่า FC สนใจมาเยอะ เดี๋ยวให้ล้างทำความสะอาดแล้วจะรีวิวเดี่ยวให้ชม 700,000 กว่าๆนะครับ สนใจก็โทรมาปี 58 เดิมๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคลิปครับ เจอกันคลิปใหม่ขอบพระคุณอย่างสูง เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ